วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรตติ้งความปังของการกลับมาเปิดให้คนไทยสามารถรับชมได้นะครับ ของมิลลิทีวี ซึ่งถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ถ่ายทอดลีกตุรกีให้แฟนๆได้รับชมกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เขาก็ได้มีการบล็อกสัญญาณนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่คนไทย แต่หลายๆประเทศเลยครับ และเมื่อคืนกับการที่ซาริเย่ต้องพบกับทีมใหญ่ก็คือเอ็กซาซิบาซิ มิลลิทีวีก็ได้ปล่อยสัญญาณให้แฟนๆทั่วโลกสามารถรับชมได้นะครับ งานนี้แน่นอนว่ายอดรับชมไม่ว่าจะเป็นยอดรับชมสดในขณะที่มีการถ่ายทอดสดก็พุ่งกระฉูดเลยครับ และตอนนี้ยอดวิวผ่านไปประมาณ 1 วัน ยอดวิวก็พุ่งกว่า 170,000 ไปเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งใกล้จะแตะ 200,000 เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยอดวิวที่เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยอดวิวที่เยอะที่สุดของมิลลิทีวีในการถ่ายทอดลีกตุรกีก็คือเป็นของวากิฟแบงค์นะครับ คลิปนั้นได้ไปประมาณ 300,000 วิว และแน่นอนว่าอันดับที่ 2 ก็ตกเป็นของซาริเย่ครับ ซึ่งถือว่าถ่ายทอดสดให้ได้รับชมเต็มๆครั้งแรกก็ยอดวิวพุ่งกระฉูดพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนว่าสาวไทยของเราก็มีส่วนสำคัญครับ ในการเรียกเรตติ้งเรียกสีสันได้สุดปังขนาดนี้ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ เราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้มิลลิทีวีจะเปิดสัญญาณให้เราได้รับชมกันอีกหรือไม่ เพราะว่ากระแสดีงามมากๆครับ